รวมรถมือสอง jk ขอนำเสนอรถบ้านสวยๆ เครื่องยนต์แน่นๆนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ มาสด้า 2 ค่ะ 5 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี 2010 ค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่ไอ ไม่ดัน ไม่เคยติดแก๊สค่ะ สีสันสวยดูดีตลอดทั้งคันนะคะ หน้าหลังก็มาแบบเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆค่ะ ช่วงล่างดี แอร์เย็นภาษีปี 69 นะคะ ล้อแม็กขอบ 16 เดิมโรงงาน ยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ และรถคันนี้มีแอร์แบ็ก มี ABS ครบเลยนะคะ ราคาเงินสดค่ะ 109,000 บาท เล่มชุดโอนมีให้พร้อมค่ะ รถพร้อมขับสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ พร้อมใช้ได้เลย สนใจโทร ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจเบื้องต้นค่ะ อ่านรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายเพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ